สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกขี้กา ทานกับปลานึ่งและผักนึ่งนะคะ น้ำพริกขี้กาก็จะมีวัตถุดิบค่ะ มีพริกเขียวแดง หอมกระเทียมค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาว น้ำตาลทราย น้ำปลานะคะ ส่วนของผักนึ่งนะคะ จะใช้ผักอะไรก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ก็จะใช้ประเภท ข้าวโพดอ่อน มะระค่ะ มะเขือ ดอกแค ดอกสโหน่ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ ในส่วนปลานึ่งเราจะเป็นปลานิลนะคะ เราจะหมักด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เรามาทำน้ำพริกขี้กากันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่พริกหอมกระเทียมลงไปคั่วค่ะ เราจะคั่วให้สุกเลยนะคะ พริกหอมกระเทียมก็สุกแล้วนะคะ เราก็ตักเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเรามานึ่งปลากันก่อนเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลาลงไปนึ่งค่ะ พอปลาใกล้จะสุกเราก็เอาผักลงไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นผักที่เราเตรียมไว้นึ่งนะคะ ต่อไปเรามาตำน้ำพริกนะคะ เราจะตำแบบไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เราจะตำให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ พอหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อน แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วตักใส่ถ้วยออกมาได้เลยค่ะ เพื่อที่จะทำการผสมมะนาวกับน้ำปลานะคะ ในส่วนของการปรุงรสนะคะ เราจะปรุงให้ออกเปรี้ยวค่ะ แล้วก็เค็ม แล้วก็ตามด้วยหวานนิดๆค่ะ น้ำพริกขี้กาที่ทำวันนี้นะคะ จะไม่เผ็ดนะคะ แต่รสชาติจะจัดจ้านค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะทำจะถ้าใครชอบรสชาติที่เผ็ด ก็เพิ่มพริกไปได้นะคะ น้ำพริกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ฝากช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ